ป๊าดพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงเพลงกำลังใจล้นหลามหน้าเวทีโรงเหล้าแสงจันทร์สุวรรณภูมิพี่น้อง ดีใจกับบอสแพรวบอสซันและทีมงานทุกคนแสงทองแสงใจสว่างไสว สุดยอดค่ะพี่น้องเฮงเฮงปังปังรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ พี่น้องยายนิวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สู่ฟังพี่น้องจ้า เฮงเฮงปังปังรวยรวยเด้อจ้าคนเยอะมาก ปังปังค่ะสุดยอดมากค่ะ สุดยอดมากจริงๆ ไปอยู่เด้อสนุกมากว่าสันพี่น้อง ปังปังตลอดไปนะคะ สุดยอดมากจริงๆค่ะ คนมาเยอะดีใจด้วยนะคะ แสงทองปังปังค่ะ ปังปังนะคะกำลังใจล้นหลามดีใจด้วยค่ะ บอสแพลวบอสซันและทีมงานทุกท่าน โอ้ยสุดยอดค่ะพี่น้องดีใจนำพี่น้องจ้าพลังเงียบเยอะมากดีใจด้วยนะคะ แม่นคนเริ่ม ตาสว่างแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ท่านนี้เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็อยู่เงียบของเพิ่นหยังบ่จบบ่สิ้นจักหยังเนาะจั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้บอสแพรวบอสซัน และทีมงานเฮงๆปังๆรวยๆเดินทางไปทางใดมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย ราชินีหมอลำใส่ชุดนี้อลังการมากค่ะ สวยมากจริงๆแม่นพี่น้อง คนเพิ่นสวยเพิ่นงามเพิ่นใส่ชุดใดเพิ่นก็ดูดีงามคักพี่น้อง เสียงก็ดีหุ่นก็ดีเลิศเลอ perfect บอสซันเพิ่นก็เสียงดีคือกันสุดยอดคักทั้งหล่อทั้งสวยเข้ากันคักพี่น้อง เฮงเฮงปังปังรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้ งานเข้ามาล้นหลาม ปังพี่น้องหมู่เจ้าเห็นนั่น คิวงานเดือนธันวาคมไปพี่น้องเดี๋ยวยายนิวสิมาอ่านสู่ฟังพี่น้องสุดปังเฮงเฮงปังปังรวยรวยเด้อค่ะพี่น้อง ดีใจกับบอสแพรวบอสซันและทีมงานสุปุสุคน สุดยอดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวใจสายยายนิวจะเอาอันทีมงานไอ คิวงานของเดือนธันวามาอ่านสู่ฟังพี่น้องจ้าดีใจมากค่ะ ขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สวยมากค่ะ น่ารักที่สุดเลย ทั้งสวยทั้งหล่อเหมาะสมกันที่สุดเลยค่ะสองบอสแสงทอง และ The เอส พี Band สวยเก่งที่สุดเลยค่ะ บอสแพลวบอสซันหล่อมากสวยมาก ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวสุดยอดมากค่ะ น้องแพรวน้องซันสวยหล่อมากค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังเลยจ้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า Thank